สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ในเกม hayday กันอีกแล้วนะ ขอลดเสียงแป๊บนึง โอ้ย คือวันนี้ผมไม่ได้เข้านานมากเลยเนาะ คือวันนี้ ผมอยากมาแชร์อุ้ยอะไรเนี่ย เยอะแยะเลยฮะ เทศกาลใหม่เหรอ อุ้ย อุ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจนะ คือ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหมผมเวล 46 คือผมเล่นเกมนี้เก็บหน่อย คือผมเล่นเกมนี้ได้มาแค่ประมาณ 2 เดือนเองนะแบบ ผมเล่นช่วงเดือนพฤศจิกาเอ้ยผม3 เดือนแล้วกันพฤศจิกาเอ้ยตุลาพฤศจิกาธันวาไม่ค่อยเล่นเพราะว่าผมติดสอบอะไรเงี้ยเนาะ ดูดิทุกคนดูพื้นที่ผม เยโด อุ้ยเหลืออันนึงเหลืออันนึง อันนี้ไม่ปลดเลยแต่ว่าใกล้ได้แล้วอีก3 อัน ทุกคนครับผมไม่ใช่สายเติมอุ้ย15เพียงเอง อีก15 บาทเอง ทุกคนครับคือผมไม่ค่อยเป็นคนที่เติมเกมอย่างเกมเนี่ยเท่าไหร่เนาะแบบ ผมเห็นป้าๆในกลุ่มแบบเขาเติมกันแบบโอ้ยเป็นโอ้โหเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็ยัง หาตังค์ไม่ได้เยอะเนาะ คืออยากจะมาแชร์เทคนิคประมาณว่าคนที่อยากปลดล็อกพื้นที่อ่ะ นี่ตอนแรกผมขยายพื้นที่ได้ถึงประมาณแค่ตรงนี้เองเนาะ แต่ว่าผมพยายามใช้เทคนิคบางอย่าง ในการขยายพื้นที่ เรื่อยๆๆๆๆจน หมดเลย เกือบหมดเลย มาดูกันว่าผมทำได้ยังไงนะครับ คือเอาเข้าเรื่องเร็วๆเลยเนาะ คืออย่างแรกอะ ผมพยายามหาวิธีการที่มันคุ้มค่าที่สุดก็คือ ปกติ เวลาเราจะขยายพื้นที่เราก็ต้องเก็บพวกข้าวเก็บพวกสัตว์เก็บพวกนมพวกถ่านอะไรนี้นะครับแบบว่าจนมันจะได้ของบางอย่าง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จนมันจะ drop ของบางอย่างให้กับเราอะไรเงี้ยเนาะ แต่ผมว่าวิธีนี้มัน ช้าเกินไปอ่ะในความคิดผมคือแบบผมต้องการที่จะเอาพื้นที่มาแบบขยายเพื่อจะได้แบบตกแต่งเพิ่มให้มันสวยๆงามๆอะไรเงี้ย ผมเลยเข้าไปในกลุ่มเฟซเลยอย่างแรก แล้วผมพยายามที่จะไปหาร้านแต่ละร้านว่าร้านไหนที่เขาขาย พวกช็อปพวก อุปกรณ์ พวกอุปกรณ์เนี่ยครับ นี่พวกโฉนด พวกเขียนหลักพวกค้อนในราคาที่ถูกที่สุด ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ตอนแรกผมคิดอย่างนี้ว่าถ้าเรา ซื้อตามร้านพวกเนี้ย ที่เขาขายกันอะ อย่างแรกเลยก็คือ มันเฉลี่ยคือผมจะหมดประมาณเกือบ 1,000 กว่าบาทอะในการปลดล็อกพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ปกติเวลาปลดล็อกพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้โฉนดประมาณ ผมตีให้เลขกลมๆคือประมาณ900แล้วกัน ทั้งหมดเนี่ยทั้งแบบพวกโฉนดพวกค้อนพวกอะไรเงี้ยประมาณ900ครับ แล้วทีนี้ ถ้าเราซื้อตามร้านประมาณ89ชิ้น เท่าไหร่นะ35 25 50 บาทอะไรเงี้ยครับ แล้วผมลองคำนวณดูแล้วมันหมดเกือบพันอะแบบใช้เงินจริงเนาะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมเลยคิดว่ามันต้องมีวิธี อีกวิธีการในวิธีการหนึ่งที่แบบถูกกว่านี้นะ คือผมพยายามหาร้านที่ถูกที่สุดแล้วมันก็ยังแบบราคายัง rate แพงสำหรับผมอยู่ผมก็เลย ไปเจอร้านหนึ่งที่เขาขายเป็นฟาร์มเปล่า ฟาร์มเปล่าคืออะไร ฟาร์มเปล่าสำหรับผมก็เป็นพวกฟาร์มเก็บของอะไรเงี้ยเนาะครับคือเวลาเราซื้อประมาณ ผมซื้อฟาร์มเปล่าฟาร์มเนี่ย เริ่มต้นเวล35เลยเหมือนเอาง่ายมันเป็นเหมือนฟาร์ม bot อะไรประมาณนี้ครับ ฟาร์ม bot แหละเขาน่าจะเรียกอย่างนี้เนาะ พวกฟาร์ม bot พวกเนี้ยเขาจะมีของแถมมาให้ก็คือ พวก โฉนดอะไรบ้างพวกน็อตพวกตะปูอะไรเงี้ย ประมาณ800กว่าชิ้นถึง เป็นพันชิ้นเลยอ่ะแล้วฟาร์ม bot พวกเนี้ยประมาณราคาประมาณ250บาท ผมเลยมองว่าเฮ้ย มันเป็นการลงทุนที่ โอ้ย ROI กับ 100% เลยอ่ะคุ้มทุนมากเลย ยังไงก็คุ้มอ่ะ ก็คือปกติถ้าจะหมดเนี่ยซื้อตามร้านแต่ละร้านอ่ะคือมันจะหมดประมาณ หลักพันอ่ะแต่พอเรามาลองแบบซื้อฟาร์ม bot มาปุ๊บ ข้อดีของฟาร์ม bot ก็คือมีที่เก็บของด้วยแล้วก็มีพวก โฉนดพวกหมุดอะไรเงี้ย900กว่าอันอ่ะ เยอะมากเลยพอ ผมแบบทำอย่างเงี้ย ผมเลยคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่มันคุ้มมากเลยนะเพราะว่าแค่200กว่าบาทเองเราก็สามารถที่จะปลดล็อกพื้นที่แล้วก็เล่นแบบฟินๆนั่นแหละ อะไรเงี้ยเหมือนผม อ่ะ ต่อมาผมจะพามาดูฟาร์ม bot ว่าผมมีกี่ฟาร์ม เริ่ม เอาล่ะทุกคนนี่คือฟาร์มบอทผม เนี่ยผมตั้งแบบนี่เลย ฟาร์มแรกฟาร์มอุปกรณ์ฟาร์มอุปกรณ์นี่ก็คือเป็นฟาร์มที่ผมใช้แบบ พวกขวานพวกอะไรเงี้ยเป็นร้อยๆอันอะ แล้วก็พวกฟาร์มโฉนดฟาร์มไทย โอ้ย อีกแล้วเหรอ นี่ฟาร์มบอทประมาณเวล52นะครับนี่ตอนแรกมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ฟาร์มเรา ผมเลยมองว่ามันโอ้ยพ่อใหญ่นี่อีกแล้ว
C'est parti!
นี่พ่อใหญ่นี่แหละ <laughs> นี่ฟาร์มอุปกรณ์ นี่ เนี่ย ตอนแรกมันจะมีประมาณ900กว่าอันหรือประมาณ800กว่าชิ้นเลยนะครับ ผมก็แบบขายพวกเนี้ย ให้แล้วก็ให้ฟาร์มหลักให้ฟาร์มหลักอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มาปลดล็อกเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ก็คือเทคนิคที่ผมใช้ก็คือ คุณเก็บเงินวันละ10 บาท 25 วันอะ แล้วก็ลองมาหาซื้อพวกฟาร์มบอทมาเล่นดูอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบบางคนเขา ยังไม่รู้เนอะ อาจจะเป็นมือใหม่มากๆแล้วอยากปลดล็อกพื้นที่มากๆก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน คือ ประมาณนี้เลยครับก็อยากแชร์ให้ทุกคนฟัง ถ้ามีอะไรแบบเทคนิคแปลกๆหรือว่า ความรวยที่ เป็นเคล็ดลับก็จะเอามาแชร์บอกแล้วกันครับ มิตรภาพเกม Hay ผมชอบเสมอ ก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ครับขออนุญาตไปให้อาหารน้องแกะก่อนแล้วกัน